การแพทย์แผนจีนเนี่ยใช้ทฤษฎีชี่ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยก็ก่อเกิดขึ้นแล้วก็ถูกขับเคลื่อนผลักดันโดยชี่หรือลมปราณ แต่เมื่อจำแนกออกเป็นส่วนๆตามลักษณะเด่นที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยก็จะจัดกลุ่มได้เป็นห้ากลุ่มที่เรียกว่าห้าธาตุ หรือปัญจธาตุคือไม้ ไฟ ดิน โลหะ และน้ำ ธาตุไม้เนี่ยก็เปรียบได้กับการแผ่กิ่งก้านของต้นไม้ที่มีความสามารถโค้งงอยืดตรงได้ธาตุไฟเปรียบได้กับเปลวไฟที่มีความร้อนแผ่ขึ้นสู่ด้านบนและความสว่างไสวขณะที่ธาตุดินเองนะฮะก็เปรียบได้กับดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถเพาะปลูกเก็บเกี่ยวได้ ธาตุโลหะเนี่ยเปรียบได้กับโลหะที่เปลี่ยนแปลงได้ทั้งแข็งและอ่อน ธาตุน้ำเปรียบได้กับน้ำที่ มีลักษณะที่ไหลลงสู่ที่ต่ำ แล้วมีความชุ่มชื้น ความเย็น ธาตุทั้งห้าเนี่ยก็ถือว่ามีความสัมพันธ์กันในสอง รูปแบบ คือการสร้างและการข่ม การสร้างก็คือความสัมพันธ์ที่มีการหนุนนำให้เกิดการกระตุ้นกันพัฒนากันระหว่างธาตุทั้งห้า ธาตุที่เป็นตัวสร้างเรียกว่าแม่ ธาตุที่ถูกสร้างก็เรียกว่าลูก ส่วนการข่มก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่มีการ ยับยั้งควบคุมกันระหว่างธาตุทั้งห้า การสร้างและการการข่มกันของปัญจธาตุ จะดำเนินควบคู่สัมพันธ์กันไปในลักษณะที่เรียกว่าสมดุล ดำรงหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามวัฏจักรของสรรพสิ่งและก็ร่างกาย มีการเกิดขึ้น มีการเจริญเติบโต มีการเสื่อมถอย และก็มีการดับสลายตามธรรมชาติ